วัยรุ่นนะของเราในตอนนั้นในเวลานั้นที่กำลังเป็นวัยรุ่นเป็นเป็นหนุ่ม <laughs> เต็มที่นะครับก็เลยคิดอย่างนั้นนะก็ตัดสินใจนะครับที่จะ ออกมาทดสอบนะเรียนรู้ชีวิตนะด้วยตนเองที่นี้ก็คิดว่าดูซิแม่ของฉัน เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่ยังมีประโยชน์ ยังเลี้ยงลูกนะลูกเอาใจใส่ลูกได้ ยังอยู่ในกลุ่ม ของวัดนะทำอะไรได้แต่ตัวฉัน ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่มีค่าอะไรเลย ก็เลย เริ่ม มั่นใจนะอีกครั้งหนึ่งที่จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตการเป็นพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่เด็กก็ เกิดมาในชุมชนคริสตชนวัดพระคริสตกษัตริย์บ้านนาบัววานรนิวาสจังหวัดสกลนคร และก็เรียนอยู่ในโรงเรียนของคาทอลิก แล้วก็มีคุณพ่อมิชชันนารีที่ดูแล ในหมู่บ้านแล้วก็เรียนในโรงเรียนของคาทอลิกตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นการซึมซับชีวิตของ พระสงฆ์ก็อยู่ในชีวิตตั้งแต่แรกแล้ว สมัยนั้นก็เป็นคุณพ่อมิชชันนารีนะที่ ใส่ใจชาวบ้านมากถึงขั้นว่าเรามองเด็กๆแล้วก็ว่าคุณพ่อดุมากนะแต่ว่าในความดุของคุณพ่อเนี่ยเราเห็นถึงความใส่ใจและก็ความใจดีของคุณพ่อที่ตามนะลูกของคุณพ่อมาวัดนะทุกทุกวันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นหลังจากที่รับศีลล้างบาปอยู่ที่ วัดพระคริสต กษัตริย์นะครับที่บ้านนาบัวอายุสองขวบก็ย้ายมาอยู่ที่อาสนวิหารที่อุดรในตัวเมืองอุดรธานีนะครับแล้วก็จบชั้นป หก ที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีก็ เข้าเป็นเณรเล็กของคณะเซเลเซียนนะครับที่หัวหิน หลังจากจบที่หัวหินนะครับเป็นเณรเล็กถึงชั้นม สาม แล้วก็สมัครต่อไปเรียนสายอาชีพนะครับที่ อาชีวะดอนบอสโกบ้านโป่งซึ่งเป็นรุ่นแรกนะก่อนที่ เซเลเซียนจะย้ายบ้านเณรไปที่บ้านนาซาเรตที่บ้านโป่งนะผมก็เป็นรุ่นแรกที่ได้ไปอยู่ที่บ้านโป่งนะครับอาชีวะดอนบอสโกบ้านโป่งแล้วก็เรียนอาชีวะมาปวช ถึงปีที่สามนะครับแล้วก็ เมื่อถึงชั้นปีที่สามแล้วเราต้องตัดสินใจนะว่าเราจะไปต่อไหมนะเราต้องเขียนจดหมายถึงอธิการนะของบ้านที่เราอยู่ในเวลานั้นนะครับแล้วผมก็ รักนะรักรักรักคณะเซเลเซียนความเป็นพี่น้องความอบอุ่นความเอาใจใส่ของผู้ใหญ่ที่มีต่อพวกเรานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ตัวเองอาจจะ คิดมากเกินไปนะคิดว่าชีวิตในเซเลเซียนเนี่ยก็เป็นชีวิตที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียบง่ายมีเวลาสวดภาวนานะมีตารางเวลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยคิดว่า สิ่งที่ท้าทายสำหรับชีวิตของตนเองก็คือว่าอยากภาวนาด้วยตนเอง นะก็ คิดว่าจะตัดสินใจนะครับไป อีกคณะหนึ่งก็เลยเขียนจดหมายถึงอธิการ บ้านเณรในเวลานั้นนะก็ว่าขอลาออกนะครับจากเณรเซเลเซียนเพื่อจะ ก้าวหน้าในคณะอื่นต่อไป เมื่อลาออกจากเซเลเซียนแล้วเนี่ยก็ เราก็มองนะ ชีวิตของเรากับ คณะเราเราก็ว่าอืมเขาเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากนะแล้วแล้วเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์พอไหมนะก็เลยไม่ได้ไม่ได้เข้าที่กัปปูชินนะครับก็ไปสมัครเข้าอีกคณะหนึ่งก็เข้าคณะสติกมาตินนะครับก็ได้เข้าไป ศึกษาที่วิทยาลัยแสงธรรมนะครับในระดับชั้นปรัชญานะ แล้วก็เมื่อเรียนในชั้นปรัชญาแล้วนะครับก็ได้ก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกนะครับเป็นฆราวาสคนหนึ่งเพื่อที่จะ ไตร่ตรองนะดูชีวิตของตนเองว่าชีวิตของตนเองเนี่ย เหมาะสมไหมนะหรือว่า รักในกระแสเรียกที่จะเป็นพระสงฆ์จริงไหมนะ รู้นะมั่นใจในตนเองว่า อยากบวชเป็นพระสงฆ์ตั้งแต่เด็กแล้วอยากบวชเป็นพระสงฆ์ รักชีวิตพระสงฆ์มาก แต่ในเวลาเดียวกัน ก็อยากถามตนเองด้วยเหมือนกันว่า ฉันจะรักษาศีลบวชได้ตลอดชีวิตไหม อาจจะเป็นการคิดแบบ วัยรุ่นนะของเราในตอนนั้นในเวลานั้นที่กำลังเป็นวัยรุ่นเป็นเป็นหนุ่ม <laughs> เต็มที่นะครับก็เลยคิดอย่างนั้นนะก็ตัดสินใจนะครับที่จะ ออกมาทดสอบเรียนรู้ชีวิตด้วยตนเอง สิ่งที่เรา ได้อยู่ในบ้านเนน เราไม่เคยคิดเลยว่ามันมันมีคุณค่านะสำหรับเราแล้วพอเราออกขาดขาดเขาไปแล้วเราเห็นทันทีเลยว่านะเราขาด ตารางเวลาขาดเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่ใช้ชีวิตด้วยกันแบบครอบครัวใหญ่ นะแล้วก็อะไรต่างๆที่อยู่ในบ้านเนนล้วนแล้วแต่มีค่าทั้งนั้นเลย นะแต่วันนี้หายไปแล้ว นะแล้วก็ไม่ได้บอกทางบ้านด้วยเพราะว่าเขาก็หวังมากเลยว่านะจะได้บวชเป็นพระสงฆ์ก็ไม่บอกเพราะว่ากลัวเขาจะเสียใจนะครับ ทางไปก็ไม่มี ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ขณะที่นั่งพิงฝาแล้วก็ หลับบ้างตื่นบ้าง พระวาจาของพระเจ้าก็ได้ดังเข้ามาในชีวิต สุนัขจิ้งจอก ยังมีโพรง นกยังมีรังแต่บุตรของมนุษย์ ไม่มีแม้แต่ที่จะวางศีรษะ เป็นพระวาจาที่ ซึ้งใจมากเวลานั้นซึ้งใจเล่ามาก็ยังซึ้งใจแล้วพระวาจาตัวนี้เป็นกำลังใจได้ดีมากเมื่อเราประสบความทุกข์ยากลำบากอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มามาเจอสิ่งที่ต้องการมากที่สุดนั่นคือกำลังใจ เราเริ่มออกเดินทาง หาสมัครงานเดินสมัครงานในกรุงเทพสมัยก่อนก็จะมีหนังสือหางานใช่ไหมครับวางตามแผงหนังสือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรนอกจากไป เดินไปแล้วซื้อหนังสือสมัครงานอ่านแล้วก็ไปสมัครสมัครงานแต่ละที่แต่ละที่นะก็เป็นเซลแมนบ้าง direct sales นะขายเตาอบนะแล้วก็ ขายโทรศัพท์มือถือสมัยนั้นก็จะเป็นรุ่น ใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่มันก็ไม่ ไม่ใช่ความสุขนะที่ที่เราต้องการชีวิตเรามีเท่านี้เหรอ นะ ทำทำมาหากินอยู่คนเดียวนะทำงานเสร็จนอนมาพักผ่อนมาทำงานนอน ไม่มีคุณค่าอะไรเลย มันไม่อิ่มไม่ใช่ความสุขแท้สิ่งที่มีอยู่มันก็ไม่ได้ทำให้เรา มั่นใจในในในสิ่งที่เรามีแล้วนะทีนี้ก็เลยตัดสินใจ ขายกิจการนะแล้วก็กลับไป อยู่ ที่อุดรอีกครั้งหนึ่งอยู่ ว่างๆเปล่าๆอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานก็ประมาณสักปีกว่าๆ แม่ก็เสียชีวิต เมื่อตอนที่แม่เสียชีวิตนี่แหละที่ทำให้ ภายใน ไม่ปกติแล้วเริ่มเร่าร้อนแล้วเพราะว่าแม่ก็เสียชีวิตวันที่สามเมษายนปีสองพันห้า ก่อน พระสันตะปาปาจอมปันที่สองจะเสียชีวิตหนึ่งชั่วโมงเพราะนั้นความรู้สึกของ ของเราตอนนั้นกับพระศาสนาจักรเป็นความรู้สึกที่ ลึกซึ้งนะทีนี้ก็คิดว่าดูซิแม่ของฉัน เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่ยังมีประโยชน์ ยังเลี้ยงลูกนะดูเอาใจใส่ลูกได้ ยังอยู่ในกลุ่ม ของวัดนะทำอะไรได้แต่ตัวฉัน ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่มีค่าอะไรเลย ก็เลย เริ่ม มั่นใจนะอีกครั้งหนึ่งที่จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตการเป็นพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เราก็ต้องทดสอบตัวเราเองว่านี่คือความต้องการของฉันจริงๆไหมหรือเป็นกระแสเรียก ของพระเป็นเจ้า หากเป็นความต้องการของมนุษย์ เดี๋ยวมันก็จะหายไป ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้ามันจะ ร้อนขึ้นนะจะมีพลังมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ก็ใช้เวลาหลังจากที่แม่เสียชีวิตแล้วนะ ตอนเช้าก็เข้าไป สวดที่อาสนวิหาร ไม่มีใครเห็นไปเงียบๆนะ ก็น่าจะประมาณสามเดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วมันรู้สึกว่า นะทำไมทำไมทำไมไม่ ไม่ไปสักทีนะไม่ตัดสินใจไปสักที นะก็เลย ไปคุยกับปรึกษากับคุณพ่อมิชชันนารีท่านหนึ่งตอนนี้ท่านกลับประเทศไปแล้วว่า คุณพ่อครับผมอยากจะกลับ เข้าไป เพื่อบวชเป็นพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วพ่อเขาก็ถามว่าคณะอะไรเหรอคณะมหาไทยเซเลเซียนพื้นเมืองผมบอกฟรังซิสกัน ฟรังซิสกัน เพราะมั่นใจว่าเราปรารถนาชอบนะรักชีวิตอย่างนี้ชีวิตเรียบๆง่ายๆนะสวดภาวนานะ พ่อเขาว่าดีเลยนะพ่อได้รับบัตรเชิญมานะฉลอง นักบุญฟรังซิสแอสซิซีวันที่สี่ตุลาที่ลำไซ เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะกัปปูชินไม่มีที่ลำไซนะแต่ว่าเขาอาจจะเปิดใหม่มั้งนะครับเราก็เลย มาที่ตามที่พ่อเขาบอกนะครับก็ได้พบกับคณะฟรังซิสกันที่ไม่ใช่กัปปูชินแล้วก็สมัครเข้าไปในคณะกัปปูชินไอ้คณะฟรังซิสกัน ก็ตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็จน จบ ชั้น ปีที่สี่นะครับเทววิทยานะครับแล้วกระแสเรียกก็ก็ยังไม่ง่ายขนาดนั้นนะก็ก็ยังมีบททดสอบนะสำหรับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็ได้ออกจาก คณะฟรังซิสกันนะครับแล้วก็ มาอยู่คณะธรรมทูตไทยนะที่เป็นคณะทุกวันนี้ ตอนที่เราเป็นเด็ก มีเทวดาแบกกางเขนให้ แต่ว่าเมื่อเราที่เรา โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะและกลับเข้ามาอีกเราต้องแบกกางเขนด้วยตนเอง การยอมรับความจริงนะที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราต้องยอมรู้จักยอมยอมให้ให้เขาปั้นเราขึ้นมาใหม่นะทิ้งความมั่นใจนะเมื่อเราทำงานเมื่อเราเป็นหัวหน้าคนเมื่อเราเป็นผู้บริหารจัดการเองเราต้องทิ้งไปให้หมดยอมให้เขาปั้นเรานะขึ้นมาใหม่และตลอดเวลานะที่เราหกระเหินอยู่สายประคำไม่เคยขาดจากมือเลย สวดสายประคำตลอด แต่เพื่อคิดย้อนหลังไปแล้วทำไมเราเราไม่อายทำไมเราไม่กังวลทำไมเราไม่โทษโชคชะตาอะไรเพราะว่าสายประคำที่อยู่ในมือเพราะบอกว่าแม่นำทางลูกด้วย กระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์โดยเราลำพัง ไม่สามารถทำได้แม้เราจะมีความปรารถนามากขนาดไหนก็ไม่สามารถทำได้ และไม่สามารถที่จะใช้อำนาจหรือเส้นสายใดๆทั้งนั้นนอกจาก พระเยซูเจ้าเท่านั้นและจึงเป็น สโลแกนในวันบวชสังฆานุกร ว่าที่สรุปชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมานั่นคือพระเยซูเจ้าเท่านั้น ไปอยู่กับรุ่นน้องที่อายุต่างกัน ยี่สิบ ปี นะตั้งแต่ไปเป็นโปสสุลันและก็โนวิสที่ฟิลิปปินส์ก็ต่างกัน ยี่สิบ ปีนะกลับมาเรียนที่แสงธรรมก็ต่างกัน ยี่สิบ ปีแต่เราได้ รับ ได้รับพลังนะจากน้องๆนะทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวาอยู่เสมอแล้วมันเป็นโอกาสดีมากกว่าที่เรารู้จัก คนหลายรุ่นและก็รู้จักน้องๆด้วยนะจนเป็นเพื่อนกันถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ถึงยอมรับได้ว่าคณะต่างๆที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่ ให้ความรักอบรมเป็นอย่างดีทุกคณะนะแล้วก็เราก็มีเพื่อนนะอยู่ในทุกคณะนะก็เป็นความความมั่นใจความมั่นคงในชีวิตพระสงฆ์ของเราด้วย พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง หากหัวใจของเราเปิดให้พระองค์เข้ามา และคำหนึ่งที่ สรุปชีวิตที่ผ่านมาก็เหมือนนักบุญเปาโลที่ได้เขียนไว้ในกาลาเทียนะครับว่า ข้าพเจ้า ถูกตรึง กับพระคริสตเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ไม่ใช่ข้าพเจ้าอีกต่อไป แต่เป็นพระคริสตเจ้า ที่ ดำรงอยู่ในข้าพเจ้า และคำหนึ่งนะที่อยากจะ สรุปนะทั้งหมดนะครับว่าที่ได้ทั้งหมดแล้วก็เพื่อยืนยันความมั่นใจของตนเองในวันนี้ปักใจรักองค์พระมิคายเลือดหยาดสุดท้ายยังภักดี